เลิกเหล้าทำให้เลิกจนไหมสำหรับในความคิดของผมนะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ การเลิกเหล้าหรือไม่เลิกเหล้าก็ไม่น่าจะมีส่วนทำให้เราเลิกจนหรือว่าทำให้เรา รวยขึ้นนะครับ ในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็ร่ำรวยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ คนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าก็ยังจนก็มีมากมายนะครับ ผมเองก็เลิกเหล้ามาได้หลายปีก็ยังจนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ น่าจะคนละประเด็น ถ้าอยากจะรวยก็น่าจะ หาลู่ทางทำธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะตรงประเด็นมากกว่านะครับ แต่ว่าการเลิกเหล้านี่ที่เห็นชัดส่วนตัวผมเองที่ กับตัวผมเองที่ผมเห็นก็คือว่าจะได้สุขภาพร่างกายที่กลับมาแข็งแรงแน่นอนครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะครับ เวลาดื่มเหล้าเช้ามานี่จะรู้สึกอ่อนเพลียมากเลย แต่ว่า ตั้งแต่เลิกเหล้าก็รู้สึกว่ามีความอ่อนเพลียมีความเหนื่อยล้าน้อยลงนะครับ เวลาตื่นมาก็จะสดชื่นมากกว่าเดิมนะครับ สุขภาพดีขึ้นแน่นอนครับ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรวยความจน ถึงแม้เราจะเลิกเหล้าก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ น่าจะคนละประเด็นนะครับ ผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ท่านที่อยากเลิกเหล้านะครับ แม้ตอนนี้อาจจะยังเลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆละค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องหักดิบก็ได้ครับ ค่อยๆทำความเข้าใจกับตัวเอง ค่อยๆเอาชนะใจตัวเองไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สักวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีความตั้งใจที่อยากจะเลิกเหล้าจริงๆ ก็จะต้องทำได้แน่นอนครับ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็คนที่อยากให้คนที่เรารักเลิกเหล้าก็อย่าพยายามอย่าซ้ำเติมกันนะครับ ก็พยายามให้กำลังใจกัน แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆต่อกัน ในส่วนนี้ก็จะดีกว่าที่เราไปซ้ำเติมนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อยากเลิกเหล้านะครับ